สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆจากสวนบ้านย่าจ้า นี่จะเป็นแปลงของถั่วลันเตาที่ปลูกไว้ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เพิ่นรอดจากลมพัดแรง รอดแปลงหนึ่งจ้ะ และอีกแปลงหนึ่งที่ว่าต้นเพิ่นขาดไปกับไอ้หลักไม้ค้ำนะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะแปลงข้างๆกันนี่เนาะ เพิ่นก็จะมีต้นที่ว่าเหลือแต่ตอนะจ๊ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ตายจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยว่าจะเอาผักอื่นมาปลูกแซมกับเพิ่น ปลูกผสมผสานเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้พรวนดินก็เอาดินที่ว่าอยู่ในแปลงนี่เลยจ้ะ เดี๋ยวหม้องใดที่ว่างหรือต้นถั่วลันเตาที่เพิ่นตายไปนี่จ้ะ สุก็จะเอาต้นกล้าผักที่เหลือที่บ้านน่ะจะเอามาปลูกแซมเลย มาปลูกผสมผสานลงไปเลยจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆเบิ่งแต่เสียดายเนาะ เพิ่นขาดไปเลยจ้ะ ก็จะมีบางส่วนที่ผู้ใหญ่บ้านตัดออกไปก็มี บางต้นเพิ่นก็บ่ตายจ้ะ เดี๋ยวสุจะเอาผักอื่นมาปลูกแซมเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเสียดายที่เนาะ เนี่ยก็เป็นน้ำซาวข้าวกับน้ำหมักนัตโตะที่สุผสมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า จ้าแล้วเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งก็จะมีบางต้นที่ว่าเพิ่นเพิ่นขาดไปแต่ว่าตอเพิ่นยังดูแข็งแรงอยู่เนาะ เป็นต้นรากของเพิ่นยังดูแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวสุจะเอาไว้แบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นจะงอกขึ้นมาบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นยังมีใบใหม่ป่งขึ้นมาอยู่จ้ะ จ้าแล้วนี่จะเป็นน้ำซาวข้าวผสมน้ำหมักนัตโตะเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นต้นกล้าบางส่วนที่สุจะเอามาปลูกเนาะ บ่รู้ว่าจะได้ปลูกหมดบ่จ้าเพื่อนๆ มีผักสลัดแหน่ ถ้าบ่มีหม้องปลูกก็จะได้เอากลับบ้านจ้ะ จ้ะนี่จะเริ่มเลยเพื่อนๆก็หม้องใดที่ว่างเนาะ เนี่ยแปลงใหญ่อยู่เสียดายที่จ้ะ เดี๋ยวสุจะขุดหลุมปลูกเลย กะระยะห่างพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ ตามที่ที่เรามีนี่จ้ะ ในแปลงนี่จ้ะ จ้ะนี่จ้ะ ก่อนที่จะขุดหลุมเนาะ สุก็ได้วัดไอ้อันนี้กะกระถางไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เจาะไปเลยดินนี่ดินเพิ่นร่วนดีจ้ะเพื่อนๆ เป็นดินทรายเด้อจ้ะเพื่อนๆ สวนบ้านย่านี่ นี่จ้ะ หลังจากที่เราวัดไอ้นี่เนี่ยผักสลัดก็บ่รู้ว่าจะได้ปลูกบ่จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งเบิ่งที่ก่อนเนาะว่าจะได้ปลูกผักหยังแหน่ นี่จ้ะ ก่อนที่จะขุดหลุมเราก็วัด กระถางก่อนจ้าขนาดของกระถางก่อนเนาะ แล้วก็ วัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการขุดหลุมเลยจ้า จ้าเพื่อนๆนี่จะเป็น ต้นของเซโลรีเนาะ อันนี้จะเป็นผักสลัดเบิ่งกระถางก็จะ อันนี้ ขนาดบ่เท่ากันจ้ะ ของเซโลรีนี่จะใหญ่กว่าเนาะเดี๋ยวสุกะจะวัด กระถางนี้เลยจ้ะเพื่อนๆของเซโลรีก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มจะโตแล้วจ้ะบ่มีหม้องปลูกนี่วัดไปเลย หลังจากที่วัดเสร็จก็ ขุดหลุมลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆขุดหลุมให้เท่อขนาดของกระถางเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นดินแปลงดินเก่าที่ว่า ปลูกถั่วลันเตาจ้ะแล้วบัดนี้ จะเอาอันนี้มาปลูกผสมผสานในแปลงเดียวกันไปเลย แล้วถ้าเบิ่งว่าถั่วลันเตาเพิ่นจะโตให้บ่นี่จ้ะเพื่อนๆวัดกระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ จะเฮ็ดคือกันทุกหลุมเลยจ้ะ จ้าหลังจากวัดใส่กระถางแล้วก็ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ เอาขี้ไก่รองก้นหลุมจ้ะเพื่อนๆประมาณหยิบมือหนึ่งเนาะนี่จ้ะ บ่หลายจ้ะเพื่อนๆรองก้นหลุมด้วย ขี้ไก่จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆกะเอา กะปริมาณเอาจ้ะโรยๆลงไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำหมักของเราน่ะ ลดลงไปจ้า จ้านี่จ้ะเพื่อนๆบ่ต้องเต็มหลุมเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะประมาณนี้ครึ่งหลุมก็ได้จ้ะ เดี๋ยวให้น้ำเพิ่นซึมลงไปในหลุมก่อนเนาะแล้วเราจั่งจะ มาปลูกผักจ้า จ้าหลังจากที่น้ำเพิ่นซึมลงไป เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆในดินเรียบร้อยแล้วเราก็จะปลูก เดี๋ยวจะปลูกเซโลรีก่อนจ้ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเซโลรีเพิ่นหลาย ต้นกล้าหลายเอาเอาดินที่อยู่ในกระใน แปลงนะจ้ะโรยๆทับขี้ไก่ไปอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยก่อนจะปลูกเราประคองต้นกล้าของเราก่อนนะจ๊ะเนี่ยเอามือเฮ็ดแบบตามคลิปเลยจ้ะ แล้วก็นี่ เพิ่นจะมีรูระบายน้ำอยู่เนาะเราก็เอากดๆจักหน่อยจ้ะ กดๆแล้วก็ค่อยๆดึงกระถางออกมาจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะเดี๋ยวรากเพิ่นจะขาดกันนี่จ้ะ รากเพิ่นเดินดีจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปลูกเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเซโลรีเนาะ ปลูกลงไปเลยจ้ะ ถ้าเราวัดกระถางแล้วเราบ่ต้องไปนี่อิหยังอีกหรอกจ้ะ แล้วก็เอาลงไปดินเก่าที่ติดมาในกระถางก็เอาปลูกลงไปนำกัน แล้วก็เอาดินในแปลงนี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเพิ่นจะอยู่ในระดับเดียวกันพอดีพอดีเลยนี่จ้ะ ถ้าเราวัดกระถางเนาะจ้ะเนาะ วัดขนาดกระถางเรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ ก็เอาดินข้างๆเนี่ยเอามากลบๆแล้วก็เอามือกดข้างๆต้นเพิ่นจักหน่อยจ้ะเบาๆเนาะจ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว นี่จ้า จ้าเพื่อนๆหลังจากปลูกแล้วก็ รดน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่สุเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนต้นหนึ่งนะจ้ะเนาะ แล้วสุก็จะปลูกแล้วก็จะ รดน้ำทีหลังเลยจ้ะ จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าเพื่อนๆหลังจากที่เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งต้นหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวสุก็จะเอา นี่จ้ะสุสุขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว ก็จะ เอาขี้ไก่นี่จ้ะ โรยลงไป ในทุกหลุมเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเราเฮ็ดแบบนี้จะได้แล้วเร็วๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ในทุกๆหลุมก็หยอดพอๆกันขี้ไก่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะหยิบมือหนึ่งนี่จ้ะหยอดไปในแต่ละหลุมเลยจ้า จ้ะหลังจากที่เอาขี้ไก่ รองก้นหลุมเรียบร้อยแล้วเราก็รดด้วยน้ำหมักของเราจ้ะ บ่ต้องเต็มหลุมเนาะจ้ะเพื่อนๆประมาณครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ให้น้ำเพิ่น น้ำหมักเพิ่นซึมลงไปในดินก่อนแล้วเราก็จั่ง จะมาปลูกผักจ้ะ จ้าเพื่อนๆหลังจากที่รดน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอาดินที่อยู่ ไอ้ข้างๆแปลงนะจ้ะเอามาโรยทับขี้ไก่อีกรอบหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ปลูกเลยจ้ะ แล้วก็สุก็ได้ลำเลียงต้นกล้าในการ เอ่อ หยิบจับสะดวกเนาะจ้ะเนี่ยเอามาไว้ใกล้ๆ จะได้แล้วเร็วๆจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ปลูกลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆ เสียดายแปลงจ้ะเพื่อนๆแปลงเพิ่นก็กว้างอยู่แปลงนี้เนาะก็เลย เอามาปลูกแซมๆกัน นี่จ้ะ จ้าเพื่อนๆคือจั่งฝนสิตกรินนี่ล่ะจ้ะ หลังจากปลูกแล้วก็จะบ่ได้รดน้ำจ้ะเดี๋ยว มาคอยเบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นแบบใดเนาะ ผักที่สุปลูกมื้อนี้ก็จะมีเซลเลอรี่กับผักกาดไอ้ผักกาดเขียวปีจ้ะ เดี๋ยวเรามาคอยเบิ่งกันจ้ะเพื่อนๆมาลุ้นนำสุเด้อจ้ะเด้อ ว่าเพิ่นจะรอดให้สุบ่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งถั่วลันเตาว่าเพิ่นจะงอกขึ้นมาบ่จ้ะ จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็จะมาอัปเดต ผักเซโลรีกับผักกาดเขียวปีที่ปลูกมื้อนั้นเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งนั่นเดี๋ยวสุจะพามาเบิ่งมิ้นกินส้มนี่จ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ ที่ว่าปลูกใส่ในกระถางเมื่อปีที่แล้วนะจ้ะ ช่วงหน้าหนาวนี่เพิ่นก็จะแห้งต้นเพิ่นนะจ้ะที่ว่าเพิ่นในนี่ พ้นจากดินมาเนี่ยเพิ่นก็จะนี่แต่ว่าไหลเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆอุ้ยเขียวงามเนี่ยต้นเพิ่นแห้ง แล้วสุก็ตัดออกไปเลยจ้ะ แล้วบัดนี้ไหลเพิ่นที่อยู่ ที่อยู่นำดินนะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพิ่นเพิ่นกำลังปลงเขียวขึ้นมาเลยจ้ะเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเพิ่นก็จะแห้ง ต้นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะไหลเพิ่นก็จะ อยู่ในดินจั่งซี้ล่ะจ้ะสุก็ได้เอา ใบไม้แห้งมากลบๆให้เพิ่นแล้วก็ เอาดินมาเติมให้เรื่อยๆอยู่จ้ะเนี่ย จะเป็นปลูกในกระถางแต่ว่าวางไว้เทิงดินเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ จะมิ้นกินส้มนี่ก็ปลูกก็บ่ยากจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าจะเอเท่าที่สุสังเกตเบิ่งนี่ เอาไหลปลูกจะปลูกง่ายกว่าจ้ะติดเร็วนำจ้ะเพื่อนๆที่สุปลูกนะจ๊ะเนาะ อยู่กระถางที่บ้านระเบียงหลังบ้านก็มีจ้ะ เอาไหลเพิ่นนี่จะเอาไปกลบๆไว้ในดินน่ะเพิ่นก็จะโต โตเร็วจ้ะ จ้ะแล้วนี่ก็จะเป็น กะหล่ำดอกเจดีย์บ่มีวี่แววว่าจะเป็นดอกจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ ต้นเพิ่นก็แข็งแรงอยู่อันนี้ผักสลัด แล้วก็ฟากกันไปนั่นก็จะเป็นบรอกโคลีจ้ะเพื่อนๆเริ่มเป็นดอก ทุกต้นอยู่จ้ะต้นน้อยๆก็เป็นดอกจ้ะ เพื่อนๆนี่ เริ่มเป็นบรอกโคลีเป็นดอกบรอกโคลีขึ้นมาแล้วจ้ะ ใบก็จะต่างกันอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยบรอกโคลีเริ่มละ เดี๋ยวจะได้ชิมแล้วเด้เพื่อนๆจะได้ชิมบรอกโคลีแล้วจ้า ก็จะให้ปุ๋ยแล้วก็น้ำหมักเพิ่นนะจ้ะน้ำหมักน้ำเซาข้าวกับนัตโตะเนาะ มาสวนยามใดก็ จั่งได้ให้ดอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ยต้นน้อยๆก็เป็นดอก กะหล่ำดอกเจดีย์ทันได้เห็นมีดอกจ้ะเพื่อนๆนี่ บรอกโคลีเป็นดอกเกือบทุกต้นจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ยังอยู่ในมุ้งอยู่จ้ะยังเอาอันนี้เน็ตครอบไว้อยู่เนาะ ไอ้ลมแรงนำจ้ะเพื่อนๆถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้เราก็บ่ได้กินผักนะจ้ะต้องคอย ดูแลเพิ่นขนาดมื้อนี้ก็ยังลมแรงจ้ะลมหนาวยังบ่ทันได้เซาหนาวจ้ะเพื่อนๆ หกถึงเจ็ดถึงสิบองศาจ้ะบางมื้อเนาะจ้ะเนาะลมก็ยังแรงอยู่จ้ะ เดี๋ยวสุจะพา ไปเบิ่ง เซโลรีกับผักกาดเขียวปีที่ปลูกผสมผสานกับต้นถั่วลันเตาที่ว่าเพิ่นไอ้นี่ไปนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ เพิ่นก็เริ่มมีใบขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆเวลารดน้ำก็รดนำกันนะจ๊ะเนี่ย เพิ่นเริ่มจะป่งมีใบใหม่เนี่ยต้นนี้เริ่มใบขึ้นหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆแล้วเซโลรีที่เราปลูกไว้ก็นี่จ้ะ ก็จะเริ่มมีใบใหม่ขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆต้นถั่วลันเตาก็จะนี่อยู่ นี่จ้ะเซโลรีเนาะ เริ่มจะป่งใบใหม่ขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่โปะเอ้ยรอดทุกต้นอยู่จ้ะรอดทุกต้นอยู่แล้วก็นี่จ้ะรอดทุกต้น แล้วก็ต้นถั่วลันเตานี่ก็จะมีใบใหม่งอกขึ้นมาอยู่จ้ะเนี่ยสังเกตเบิ่งต้นนี้เพื่อนๆเนาะเห็นบ่เพิ่นจะมีใบใหม่อยู่ แต่เดี๋ยวเพิ่นเราจะได้กินบ่นั่นล่ะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะจ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นผักกาดเขียวปีที่ปลูกมื้อเดียวกันกับเซโลรีนะจ้ะในแปลงเดียวกันกับถั่วลันเตาเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็เริ่มโตขึ้นมาอยู่จ้ะช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่จ้ะเพื่อนๆยังบ่ค่อยมีแมลงมารบกวนปานใดนะจ้ะจ้ะเซโลรีก็ป่งใบใหม่ขึ้นมาถั่วลันเตาที่ว่าต้นเพิ่นขาดไป แต่ว่ารากเพิ่นยังแข็งแรงต้นตอเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ก็ป่งใบใหม่ขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ